เขียนรถไฟ
สวัสดีครับไปทุกแคนแฟนอีสานกับนายเอนะครับตอนนี้เราก็มาถึงทางเข้าแล้วนะครับ
อ่ะหนูไปยืนเฉยๆเลยแม่จะถ่ายรูปให้ลูก
ผมทางเข้า <laughs> ตรงนี้ทางเข้าศรีฐานเฟสติวัล โอเคนะครับ ทางเข้านะครับถ่ายเล็กหน่อย ถ่ายเล็กหน่อยถ่ายรูปโอ้
ว้า
อ๋ออันนี้มันมือจริงนะครับผมมือจริงก็คือวันที่ 6
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง อ่ะถอดแมสหน่อยถอดแมสหน่อย โอเค
อ่า
หนึ่งอ่ะสอง
ครับผม
สองสามโอเค ไม่มองกล้องเลยอะไรเนี่ย
<laughs> ทางเขาแล้วครับ
ไม่มองกล้องเลย อย่าเดินมันจะตกที่ตมอย่าเดินไปกับพี่ เห็นไหมน่ะที่ตมเห็นไหมเห็นไหมเชื่อแม่ไหม
อืม เอออันนี้ทางเขานะครับทางเขามอขอแล้วก็ทางเขาศรีฐานเฟสติวัลครับผม
โอ้
มหาลัยขอนแก่น ทางเขาครับผมอันไหนคนกันยังบ่หลายนะครับผม เพราะว่า มันยังใช่วันจริง
ยืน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 หนึ่งสองสามไป
ไปเร็วเดินตามพี่ไป อย่าวิ่ง โอ้เขาไม่เปิดไฟแล้ว โอ้ปิดไฟแล้ว <laughs> โอ้เมื่อกี้ยังเปิดอยู่ เออ เซ็งเลย
3 ทุ่มแล้วเนี่ย
3 ทุ่มแล้วเนาะ เรามาช้า โอ้ไม่ได้เห็นไฟเลย คนก็ยังมาหลายนะครับเพราะว่ามันมือจริงมือจริงวันที่6ปกตินี่โอ้โห แทบจะเหยียบกันแล้วครับผม <laughs> โอ้เขาน่าจะเปิดไฟ เสียดายจริงๆเลย คิดดูวันจริงแล้วจะเดินไกลขนาดไหน <laughs> โอ้
ไม่
ไปเดินแล้ว
เขาไม่ปิดหรอพ่อ
ฮะ
เขาจะปิดไหมอ่ะ
เขายังไม่ปิดครับ
ตอนไหนถึงจะปิด
ไม่รู้เหมือนกัน ว้าโอ้
20 บาทค่ะ
20 บาทค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเอานะ <laughs> ถ้าอยากได้ <laughs> นู่นไงเดี๋ยวกลับมาก่อนเนี่ยเขาเล่นมา20 บาทแบบเนี้ย
เนี่ยเขายิง
เขายิงขึ้นเป็นแสง อ๋อเห็นไหมโอ้
พ่อค้ายิงโชว์เลย
ยิงโชว์เลย
แบบนี้พี่ฟิวเคยมีเนาะพี่เนาะ
พี่ฟิวเคยมีอยู่พี่ฟิว
เคยมี
อ่ะ โอ้ว้าว เสียดายไฟว่าได้เปิด <laughs> ไฟเปิดนี่สวยเลยครับผมนี่ ยา นี่ครับตรงนี้ถ้าไฟเปิดนะครับสวยเลยครับผม โอ้โห โคมไม่ ขา
มันมีชิงช้าสวรรค์
มีค่ะ โอ้บอกพี่ฟิวมาดูไฟอย่างดีไฟเขาไม่เปิดพี่ฟิวถ้าเปิดนี่สวยเลยนะลูก
โอ้โหทำไมเขาไม่เปิดอ่ะพ่อ
เอามันดึกแล้ว
เข้าได้หรอคะ มีระยะ
บอกไว้ก่อนนะครับว่ามือจริงนะครับ <laughs> มือจริงเป็นมือ วันที่6นะครับ6 ถึง 8อันนี้เป็นเข้ามาก่อนก็คือ คนกะเบาบางบางเบา ตรงนี้จะมีขบวนผ้าเลดเดินผ่านนะครับ <laughs> ใส่ชุด เขาเรียกว่าชุดไทยป่ะ ผ้าเลดเดินผ่าน <laughs> โอ้โห นี่แหละกลางวันมาถ่ายตรงนี้แหละมันคือกลางวันเนี่ย หาลูกเอาแม่ไปไหน โอ้แม่ถ่ายรูปใหญ่เลย <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นยังไม่ถึงเวลาเล่นเดี๋ยวแม่มาก่อน
ทำไมหนู ฉันก็ไม่อยากเล่นเลย
อยากกินอะไร อยากกิน กินเลย โอ้
หนูอยากเล่นชิงช้าสวรรค์
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ว้าว รู้แล้ว ตรงนั้นที่ถ่ายรูปสวยๆเห็นไหม
อืมใช่ใช่ใช่
ไป ไปนะครับผม ตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปเลยนะ
นี่ ทำไมเป็นคนดื้อแบบ
วู้ถ้าเปิดไฟสวยนี้นะครับบอกไว้ก่อน อ่ะไป
โอ้ย
ไปเร็วเร็วเร็ว
ได้หนึ่งสองสามพี่พิวมาลูกพี่พิวมา
มาหังซ้ำได้วิ่งเลย เร็ว โอ้โห มาครับว้าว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 โอ้โหสวยไหมครับ
ว้าวว้าว
นี่ครับ บรรยากาศโค้มของ ศรีฐานเฟสติวัลครับผมถ่ายรูปไปเลยตรงนี้อ่ะพี่จะถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว
เร็ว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 
ฟิวถ่ายรูปไหม
พี่ก็อยากถ่ายรูป
เออไม่ถ่ายของตัวเองหน่อย
นะลูกมา
อ่า
มามามา มาลูกมา มาพี่พิวมาสิลูก
เอา
คนละฝั่ง
หนึ่งสอง โอเคเดี๋ยวแป๊บ
เอาถอดแมสกันหน่อย
ถอนมา
ถอดแมสกันหน่อยเร็ว ถอดแมสกัน ให้หล่อๆหน่อยเร็ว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 
อ่า นี่
ทำไมกล้องหัวสัก
เอ้าเขาถ่ายอย่างนี้แหละ <laughs> เออ ส่งมาให้ดูด้วยครับผม
ครับ
โอ้โหสวยไหมล่ะ
โอ้ยเสียดายน่าจะเปิดไฟเนาะ
น่าจะเปิดไฟในอุโมงค์ไฟ
ถ้าเปิดไฟนี่โอ้โหอลังการงานสร้างดีๆดีๆเลยดู ไม่ใช่ ตัวเอง
<laughs>
ไม่มองเลยพี่ก็ถอยถอยถอยอยู่
อุโมงค์โคมเลยครับอุโมงค์โคมศรีฐานเฟสติวัล อันนี้หอศิลป์มขนะครับผมหอศิลป์นะครับผมหอศิลป์มข มันนี่รอแม่กันลูก แม่แอปแม่แอปแอปสวย
น้ำลาย
แม่แอปสวย <laughs>
พ่อดูไฟตรง
หอศิลป์ของมขนะครับผม ตัวนี้
พ่อสวยไหม
สวยมากครับ เรื่องกระทงนี้
อืม
ผู้ใดมากกับมาได้เลยครับผมวันที่6 ถึง 8นะครับศรีฐานเฟสติวัลครับผม สวยจริงๆ
ว้าว
ยิ่งถ้าเปิดไฟยิ่งนั่นกว่านี้
ลอยกระทงอยู่อะ
<laughs> นู่นมี อยู่นู่น
โอ้โหโคมเนอะ ถ้าบ้านหนูเรียกโคมไฟ
สวยไหมครับสวยไหม
อืม
มานี่พี่พี่จะไปไหน
เออพี่ฟิวจะไปไหนครับ
ตรงนี้สวย
เนี่ย สวย <chuckles> นู่นตรงนั้นก็เปิดไฟนี่ตรงนั้นเปิดไฟ
หนูหนูหนู มานี่
ตรงนั้นเปิดไฟ
พี่พิวมานี่ลูก
<chuckles>
อะไรครับ
นู่นไปดูตรงนู้นเปิดไฟงามขนาดเลย
อืม ตรงนั้นเปิดไฟตรงนั้นเปิดไฟก็เลยไปดูหน่อย
เห็นไหม อ๋อหน้าแม่ไม่ได้ทาแป้งอย่างนี้วัน
<laughs> ใช้แอปก็ได้ใช้แอปก็ได้
ไม่ได้ใช้แอปเป็นสดๆเลย
อืม
ไม่มีฝ้าแล้ว หน้าใสแล้วล่ะ
น่าใส่แล้วโอ้โหสวยไหมล่ะครับ
อลังการงานสร้าง
มาเห็นไหมนี่ไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่
<chuckles> อันนี้งานของแคนนะครับผมงานของแคน
แม่มันมีน้ำด้วย
<chuckles> อ่า โอ้โห เป็นไงล่ะครับสวยไหมครับ อุโมงค์ไฟนะครับผม
เอ้า เดินเตะอะไรลูกนางป้องแป้ง
โอ้โห อันนี้เป็นอุโมงค์ไฟที่เขาเปิดไว้นะครับผม
ไหนลูกไหนโดเรมอน
เออ
ตาดี
อืม
อ้าวพี่เฟยจะไปไหนไม่นี่
เอา <laughs> พี่ฟิวจะไปไหนวะนี่
เปิดทำไมเปิดเป็นหย่อมๆล่ะ
เอา เขายังไม่ เขา test เฉย
ว้าว ถ่ายรูปได้ไหมนี่ พี่เขาไม่ว่าเนาะ
ๆถ่ายนะ เอา <laughs> เขาก็ถ่ายกันเยอะแยะ
แม่คะ
ครับครับลูกครับ
โอ
โอ้ยอย่าเพิ่งครับไปดูไฟตรงนู้นงามๆก่อนครับ
้ เออ
เออหนุ่มๆไหมไฟสวยอลังการงานสร้างมากเลยลูก
เออ
โอ้โหทำไมมันไกลขนาด
โอ้ทำไมไกลขนาดนี้มาสัน
มาแล้วครับมาเที่ยว <laughs> มาแล้วมาเที่ยวกับศรีฐานเฟสติวัลนะครับผม
มันไกล
ตรงนี้เป็นการ test ไฟเขาพอดีเลยครับผมเขา
งาม
test ไฟ
ไม่งาม
โอ้งาม
เอามาสิถ่ายรูปอีฉันสิ
เอ้ยมา พี่อยากไปไหน
ฮะ
พี่อยากไปไหน
เออตรงนี้ร่องไฟนะครับผม
ไป
โอ้สวยสวยสวย
ไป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 
โอ้นั่นแหละครับไปเข้าไปย่างจนสุดแล้วเบิ่งไฟตรงนั้น
ถ่ายเด็กหน่อยสองคนเลย
เออเที่ยว
เนอะ
หันมา
โอ้
หันมาถ่ายเราเลยเออ
ย มืดตะลึดตื้อตื่นเลยมืด
โอ้
ว้าว
โอ
ว้า
้
วรู้ขี่เป็นไหมนี่แบบนี้
ขี่เป็นไหม
ไม่เป็นหรอกล้อเดียว
มันพอเดียว
ล้อเดียวด้วย
นะครับตรงนี้ โอ้สวยมากคุ้มสีฐานนะครับ เป็นไงล่ะ คุ้มศรีฐานโอ้ไผ่นะครับ เอาฟิวถ่ายรูปเร็ว ไปยืนเร็วๆโอ้โห คุ้มศรีฐานนะครับผม
ว้าว
โอ้ยถ่ายสวยนะนี่เห็นไหม
สวย
เข้าไปถ่ายแล้ว
เออ อ่ะเธอถ่ายให้ฉันหน่อย หนูมาถ่ายรูปกันเร็ว
ฟิวถ่ายรูปเร็วคุ้มศรีฐานนะครับผม
ยังไงพ่อ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่เอาถือกล้องหน่อยค่ะ เอาไว้ข้างหลังนะคะ <laughs> ไปฟิว ไปใกล้ๆ ให้ไฟมันส่องหน้าหน่อย
หนู
หันหน้านี้
เออ อะไร
จะมาก้มทำไม
<laughs> นู่นนี่เกิ้ง
อ่ะอ๋อนี่เขาลองไฟอยู่
เปิดแล้วเปิดไฟเออ
โอ้
ว้ายหนูมาดูสินั่นตัวอะไรลูก
ตัวอะไรลูก
ว้าว
แม่ดูตัวผีกระหันก่อน
กระหัง
ไม่ใช
<laughs> ไม่ใช่ไหม่นี่
ไม่ใช่ลูกเขาเรียกอะไรนะพ่อ คนภาคใต้เนี่ยเขาเรียกอะไรนะพ่อเอออังกะลุง
หนังตะลุงเหรอ มานี่มานี่เร็วๆลูก
มาดูทางนี้ลูกนี่ นี่มาดูทางนี้
ห้ามจับนะเดี๋ยวของเขาพังนะ
จับไม่ได้นะลูกดูได้เฉยๆ
ครับครับคุ้มศรีฐานนะครับตรงนี้
เลยลูกมาดูตรงนี้นี่เร็วแม่จะถ่ายรูปให้อุ้ยงามหลาย
ฟิวถ่ายรูปเร็ว ไปยืนกับพี่กับน้องไป
กินนารี
โอ้โห
เอาหันมาที่ลูกงามเมสถอดออกหน่อย
เอาฟิว ไม่ถ่ายรูปกับน้องหน่อย อันนี้ว่าแม่นมือจริงนะครับมือจริงวันที่6 ถึง 8ต้องย้ำก่อนเพราะว่าคือบ่มีคนมาเบิ่งโอ้นี่มันมือเขาเปิดให้เบิ่งซื่อๆครับผม อันนี้คุ้มศรีฐานนะครับเขาจะมีส่ง
หมีอันนี้หมี
อันนี้หมีเลนหมีเลน
อันนี้เหรอ
หมีเลนนะครับผมนี่เขาเขียนไว้อย่างนี้ไง
ตา ส้ม
สมดุล
สมดุล
สมดุลนะครับผมสมดุล ส่วนตัวนี้เป็นช้างนะครับผม
อย่าจับ no no no
คัชสี
อ่ะหรือจะถ่ายกับมันก็ไปยืนตรงนั้น ถ้าถ่ายกับช้างก็ไปยืนตรงนั้น
คุณชรวาลีนะครับผม
เอาอยากถ่ายกับคนนี้อ่ะคนนี้สวยใช่ไหม อ้าวคนนี้สวยโอเคหนึ่งสองสามเอาไม่หันมามองกล้อง
สีหมัชวาน
เอาถอดออก
Rabbit to the Moon อื้อฮือ
อะไรจะเวลาไปโรงเรียนล่ะไม่ชอบเมสที่อย่างนี้มาชอบเมส
หงพาทีนะครับผมโอ้
มีช้างด้วยมีช้างมาดีดพิณพี่ยืนตรงนี้
อืม
เออน่ารักหันมาก่อนหันมาอย่างนี้ ยืนตรงกลาง เออ เออนั่นเลยไม่จะได้ถ่ายหนึ่งสองสาม
แล้วก็ทำยังไงเบื้องหลังความสำเร็จ
ฮะแม่งเหรอ
อืม อ่ะฟิลไม่เอากล้องมาถ่ายอะลูก
แม่คะ
เออ
ดูจระเข้
จอละละเค ดูจอละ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 เค
<chuckles>
ดูจอละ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 เคภาษาเพาะ
โอเค ป่า
จระเข้
แล้วเดินต่อกลับก่อนทางนู้น โอเคเดี๋ยวเดินกลับนะครับขอปิดกล้องก่อน
จอโลโลลาเค